ดีค่ะวันนี้จะมาทำขนมนะคะฮัลโหล大家好今日嚟整芝麻糖水俾大家睇。芝麻糕整芝麻糕啊，芝麻椰汁糕。วันนี้เราจะมาทำขนม งา ขนมงาหน้ากะทินะคะนี่เป็นงานะคะนี่ก็หายฮัจจิมาแกฮะฮัจจิมาฝัน อันนี้ผงสำเร็จรูปนะคะ งาดำนะคะ ก็ทำมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำหน้ากะทิก่อนนะคะ เราทำหน้ากะทิก่อนนะคะ ใส่กะทิเข้าไป ทำไม่เยอะนะคะ เจ๊งโต้อะเจ๊งซิวๆกะ แล้วก็จะใส่กะทิเข้าไป กะทิประมาณนี้นะคะ แล้วเหลือไว้ครึ่งกระป๋อง แล้วก็มีกระป๋องเล็กที่เหลือจาก ที่ทำที่ทำขนมเหลือนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปประมาณนี้ตามด้วยน้ำเล็กน้อย ตามด้วยน้ำนิดหน่อย ใส่น้ำนิดเดียวไม่ใส่เยอะนะคะ น้ำนิดเดียวนะคะพอและนิดเดียว เติมน้ำเข้าไปนิดเดียวแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ใส่น้ำตาลเข้าไปฟองที่ซีซีสวยหรอเฮ้ยอ่ะหมูกำต้อเราไม่ใส่น้ำเยอะนะใส่นิดเดียวแล้วเติมน้ำตาลเข้าไป น้ำตาลประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา เกลือนิดหน่อย ฟองซิวๆยิ้มเหรอเฮ้ยละ ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดสักสองช้อนนะคะ สองช้อนพูนๆนะคะ หลอกก็ที่ซกไม้ฝันเหรอเฮ้ย ใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปด้วยจ้ะ ใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปด้วยเพื่อความหอมนะคะ กลิ่นวานิลา ฟองวานิลาเลย พี่ก็เฮิงที่อ่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันเดี๋ยวเรามาชิมว่าหวานพอหรือเปล่านะคะ สามารถชิมได้นะคะ หน้ากะทิก็จะไม่หวานมาก เราจะใส่แป้งเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แป้งข้าวโพดอีกนิดนึงจ้ะ แป้งข้าวโพดอ่าสามช้อน แป้งข้าวโพดสามช้อนนะคะ เพราะว่าทำไม่เยอะ ถ้าใครทำเยอะก็ส่วนผสมก็เยอะหน่อย ทำน้อยส่วนผสมก็น้อยหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาชิมดู หวานแล้วโอเค เกาถิ่มกันละฮะ อันนี้สำหรับหน้ากะทินะคะ โอเค พักไว้ก่อน ทีนี้เรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ ผสมแป้งก็จะมี แป้งข้าวเหนียว ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะในนี้มีอยู่เอ่อมีอยู่ถ้วยหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่านี่ก็หล่อไหมฝันกันหล่อไหมฝัน เอาจะวุยฟองที่หล่อไหมฝันเหรอเฮ้ยนี่โตตายคอยยัดปุย อันนี้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยแป้งมัน มีนฟัน แป้งมันนี่เราใส่ประมาณครึ่งถ้วยพอนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่นิดเดียวใส่ไม่เยอะ ตามด้วยแป้งเท้านิดหน่อย ใส่ไม่เยอะนะคะ แป้งเท้านะคะ แป้งเท้าไม่มีแป้งเท้าไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ ใส่นิดเดียวประมาณสอง สองช้อน ใส่ประมาณสองช้อนนะคะ แป้งเท้าเราไม่ใส่เยอะ แป้งมันเราก็ไม่ใส่เยอะ ใส่ประมาณครึ่งของครึ่งถ้วย ใส่น้ำตาลเข้าไป เราจะไม่เอาหวานมากนะคะ เพราะว่าหน้ากะทิของเราก็หวานแล้วนะคะ ใส่งาดำเข้าไป งาดำมีอยู่หน่อยหนึ่งก็จะใส่หมดไปเลยนะคะ ใส่งาดำไปหมดเลยนะคะ งาดำมีอยู่หน่อยนึง เผอิญว่าที่บ้านมีงาดำก็เลยมาทำขนมงาดำนะคะ เอาเกลือนิดหน่อย เกลือครึ่งช้อนชา ฟองซีซิวยิ้มเหรอเฮ้ย ฮะจี้มา ฟองที่เยจับเหรอเฮ้ย ใส่กะทิเข้าไป เหลือที่เหลืออยู่ครึ่งกระป๋องแล้วตามด้วยกระป๋องเล็กอีก นิดหน่อยครึ่งกระป๋องนะคะ เพราะว่าเหลืออยู่แค่นี้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปหนึ่งกระป๋อง เอากระป๋องตวงนะคะ ทีนี้ก็คนนะทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่า พอหรือเปล่า เรามาชิมดูว่าหวานพอหรือเปล่านะคะ ชิมดูได้จ้ะ หวานพอแล้ว หวานประ ประมาณนี้แต่ว่าอยากจะใส่อีกนิดนึง เพราะว่าไม่มีความหวานหวานนิดเดียว โอเคประมาณนี้หวานไม่มากนะคะ เพราะว่าเรามีหน้ากะทิ หน้ากะทิแล้วก็หวานพอดีแล้วนะคะ หวานไม่มาก อันนี้ อันนี้ผสมเข้าไปหวานไม่มากนะคะ เนี่ย ชิมดูได้จ้ะ เนี่ยหวานโอเคแล้วพอดีแล้ว คนให้ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปนึ่ง คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เอาไปนึ่งประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า นาที ประมาณ สิบห้า นาทีโอเคนะคะ สิบห้า นาทีโอเคแล้ว โอเค จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักก็อย่าตักล้นนะคะ ปัดเอ่อหยับนี่ก็ฟองนี่ก็ปุ้ยอยู่เลยเจ๊งแกฮะหมูฟองแต่ทายหมุนนะยังว่ายัดจันอยู่อยู่หล่อนี่ก็เย่จับเลยฮะเดี๋ยวเราจะใส่หน้ากะทิเข้าไปนะคะ ก็ตักไม่เยอะนะคะ ตักประมาณครึ่งถ้วยพอเดี๋ยว ตักประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เราไปนึ่งประมาณสักสิบ ประมาณสักสิบห้านาที เพื่อความแน่ใจนะคะ นึ่งสิบห้านาทีนะคะ เพื่อความแน่ใจนะคะ ใส่เข้าไป อันนี้นึ่งจะนึ่งสองรอบนะคะ นึ่งรอบเดียวไม่ได้จ้ะ ต้องนึ่งสองรอบ รอบหนึ่งก็จะนึ่งได้ประมาณสัก ห้า ห้าถ้วย รอบหนึ่งก็นึ่งได้ประมาณห้าถ้วยนะคะ จะเฉียวหยีเจ้งโตอืมอืมปุย ไอถ้วยหนึ่งโอเค ได้สิบถ้วยนะคะ ได้สิบถ้วย ก็จะนึ่งสองครั้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยจ้า รอให้เจ้งละ มาจ้าน้ำเดือดเราจะใส่ลงไปนึ่งนะคะ สวยขวัญฟองเหรอให้เจ้ง สำฟันจ้อง เพื่อความแน่ใจนึ่งไปเลยนะคะ สิบห้านาทีนะคะ โอเค สิบห้านาทีจ้า สำฟันจ้อง เดี๋ยวเรามาใส่หน้ากะทิ มาค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เกาทรายจ้องอ่ะ มามาฟองที่เหย่จับเลย เราจะใส่หน้ากะทิลงไปนะคะ ใส่หน้ากะทิลงไป โอเค นึ่งต่อไปประมาณสักห้านาทีนะคะ 再蒸到六分啊五分鐘就 OK 噶啦，五六分鐘啊，นึ่งห้าถึงหกนาทีก็โอเคห้านาทีก็โอเคแล้วนะคะ โอเคค่ะ เกาใส่จ้องละ โอเค ปิดไฟนะคะ พักให้เย็นก่อนนะคะ พักให้เย็นท่านตรงเคยสิ้นเสร็จอ่ะท่านตรงเคยตรงสิ้นนะ สวยงามมากเลยจ้า พักให้เย็นก่อนนะคะ มาจ้าเลยละเลยเลยซีละโหแรงโหแรง สวยงามมากเลยนะคะ มาชิมดูก่อน มาชิมดูก่อน โอเค ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ โอ้ย อืม อร่อย อืม อร่อยมากโฮเมด อันนี้ตอนนี้มันยังร้อนอยู่เลยนะคะ มันยังไม่อุ่นนะคะ อร่อยมาก หอมหวานอร่อย หวานพอดีพอดีนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ หอมหวานอร่อยนุ่ม อร่อยมาก นี่ โหเสกอะ อืม อร่อยมาก อร่อยที่สุด อืม เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มมาก หอมหวานอร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยสุดๆ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากๆเลยอยากจะแนะนำนะคะ ให้ทำสูตรนี้นะคะ อร่อยมาก รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ขอบคุณทุกอ่าทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า